สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven Two Channel เองนะผมและวันนี้นะฮะ Seven Two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Tokyo Revengers กับหัวข้อสมาชิกทั้งหมดของแก๊งสามเทพ ซึ่งก่อนอื่นนะถ้าใครไม่ชอบรับฟัง spoil เนี่ยก็บอกให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลย โอเคก่อนอื่นนะฮะเรามาดูกันว่า สาม เทพนั้นมีใครกันบ้าง เริ่มจากคนแรกเลยคือ หนึ่ง เทราโนเซาผู้นำแก๊งโลโฮระทันได สอง ไมกี้ผู้นำแก๊งคันโตมันจิ และสุดท้ายคาวารางิเซนจูผู้นำแก๊งของบามันงั้นก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มจากสมาชิกของแก๊งคันโตมันจิกันก่อน ประวัติของแก๊งคันโตมันจิเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยมากนักแต่เราทราบแค่ว่าณตอนนี้เนี่ยหัวหน้าแก๊งคือไมกี้เหมือนแก๊งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่แก๊งโตเกียวมันจิไคได้มีการล่มสลายไป สอง ปี จุดประสงค์ของคันโตเนี่ยยังไม่มีใครทราบมากนักแต่เราทราบในตอนหลังว่าสมาชิกของแก๊งคันโตในตอนนี้เนี่ยจะกลายเป็นสมาชิกของแก๊งไมกี้ในอนาคตนั่นก็คือแก๊งบอนเทนถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ทราบเป้าหมายของแก๊งคันโตมากนักแต่เราเนี่ยก็พอทราบจากเซนจูมาว่าตัวของไมกี้ในตอนนี้เนี่ยไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ตัวเขานะตอนนี้เนี่ยคือคนเลวไม่เหมือนตัวเขาในตอนก่อนเพราะไมกี้ในสมัยแก๊งโตเกียวมาเจียเขาต้องการปฏิวัติยุคของนักเลงแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่แล้วเซนจูเนี่ยจึงได้พยายามจะหยุดเขางั้นเริ่มจากประวัติของผู้นำแก๊งคันโตซาโนะมันชิโร่หรือว่าไมกี้ตัวของไมกี้หลังจากที่เขาได้มีการพูดว่าแก๊งโตเกียวมันจิไคนั้นจะเกิดการถูกยุบหลังจากนั้น สอง ปีเนี่ยไมกี้ก็ได้สร้างแก๊งใหม่ซึ่งจุดประสงค์ในการสร้างแก๊งเนี่ยยังไม่แน่ชัดนักแต่เหมือนไมกี้เนี่ยเขาทราบดีว่าตัวเขานะตอนนี้เนี่ยเขาต้องการปกป้องเพื่อนเขาและข้างในส่วนลึกของไมกี้ในตอนนี้เนี่ยยังมีความดำมืดข้างในเขาอยู่ทำให้ตัวของไมกี้เนี่ยตัดสินใจเดินห่างมาจากเพื่อนเขาและได้มาก่อตั้งแก๊งแก๊งใหม่ขึ้นถึงแม้สมาชิกแก๊งคันโตเนี่ยจะไม่ได้มีใครแบบโดดเด่นมากนักนะแค่เพียงไมกี้คนเดียวเนี่ยก็คือ the แบกพอไมกี้ในตอนนี้เนี่ยคือ dark mode เรื่องการต่อสู้ไม่ต้องพูดถึงจะหมัดจะมวยจะจะเหล็กนี่คือไมกี้แม่งซัดได้หมดเอาจริงนะตั้งแต่อ่านมังงะมาเนี่ยไม่เห็นไมกี้แพ้เลยเห็นเหมือนไมกี้เนี่ยจะมีการเสียท่าอิสนะรอบหนึ่งแต่เอาจริงนะมันก็ไม่แพ้และสมาชิกคนต่อมาของแก๊งคันโตนั่นคือฮารุชิโยซันสึตัวของซันสึนั้นเนี่ยเคยอยู่โตเกียวมันจิไคมาก่อนนะตอนนั้นเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นเป็นรองของหัวหน้าหน่วยห้าซึ่งเขาเนี่ยจะมีการสวมแมสตลอดเวลาเป็นแมสสีดำแล้วซันสึเนี่ยก็ได้เข้าร่วมแก๊งเทนจิกุแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่รู้เขาโผล่มาอีท่าไหนนะแต่อยู่ๆซันสึเนี่ยก็ได้เข้าร่วมแก๊งเดียวกับไมกี้เฉยแถมเป็นเบอร์สองอีกต่างหากและเหมือนซันสึนะตอนนี้เนี่ยจะคลั่งไคล้ไมกี้มากและเราเนี่ยจะทราบตอนหลังว่าซันสึเนี่ยเป็นพี่น้องกับเซนจูและก็ตาเคโอมิก็หน้าตาของเซนจูกับซันสึเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันอยู่นะแต่ว่าตาเคโอมินี่สีไม่ค่อยเหมือนกันเลยชื่อจริงของซันสึนั่นก็คืออาคาชิฮารุชิโยะแต่พวกเราเนี่ยจะรู้จักเขาในนามว่าซันสึตัวของซันสึเนี่ยคือสมาชิกเบอร์สองของแก๊งบอนเทนและไม่แน่ใจนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนชี้นำไมกี้หรือเปล่าเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่เคียงข้างไมกี้มาโดยตลอดและซันสึในอนาคตเนี่ยเคยหยิบปืนมาจ่อหัวพระเอกด้วยแต่ว่าถูกไมกี้เนี่ยหยุดไว้ก่อนไม่งั้นซันสึนี่คือฆ่าพระเอกไปแล้วและสมาชิกต่อมาของคันโตมันจิคนนี้นี่คือสำคัญมากเพราะว่าเขาเนี่ยคือมันสมองในการหาเงินให้กับแก๊งคันโตเขาคนนั้นคือฮาจิเมะโคโคนิหรือเราเนี่ยจะเรียกเขาว่าโคโค่ตัวของโคโค่เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นสมาชิกของแก๊งแบ็กดากอนรุ่นสิบมาก่อนซึ่งฝีมือโคโค่ในการชกต่อยอ่ะผมมองว่าเฉยๆมากแต่ว่าโคโค่เนี่ยจะมีฝีมือเรื่องในการหาเงินมากกว่าเพราะแต่โคโค่ได้มีการเปิดตัวเนี่ยจะเห็นได้ว่าโคโค่ที่ทำหน้าที่ในการหาเงินตลอดนั่นคือสมัยที่โคโค่เนี่ยอยู่แก๊งแบ็กดากอนรุ่นสิบและต่อมาโคโค่เนี่ยก็ได้ย้ายเข้าโตเกียวมันจิและในตอนหลังเขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นสมาชิกของเทนจิกุและเหมือนโคโค่ในอนาคตเนี่ยยังทำหน้าที่ให้กับไมกี้อีกด้วยใช่แล้วตัวเขาคือหนึ่งในสมาชิกของแก๊งบอนเทนคือโคโค่เนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อยเก่งเหมือนกับดาเคนนะแต่เรื่องในการหาเงินเนี่ยบอกเลยว่าใครก็อยากได้โคโค่เข้าร่วมแก๊งและต่อมาเนี่ยจะเป็นสมาชิกของแก๊งโลคูราทันไดโลคูราทันไดเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยจุดประสงค์ของแก๊งนะซึ่งข้อมูลแก๊งในการก่อตั้งเนี่ยคือน้อยมากฉะนั้นแล้วผมเนี่ยไม่อาจพูดได้เลยนะตอนนี้เราเนี่ยทราบแค่อย่างเดียวนั่นก็คือผู้นำของแก๊งโลคูราทันไดเขาคือเทอร์โนเซา ซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าเซาเนี่ยแกร่งมาก เพราะอะไรรู้ไหมตัวเซานะตอนนี้เนี่ยเขาเป็นตัวละครชายที่สูงที่สุดในเรื่องนี้แล้ว นั่นก็คือ สองร้อยสิบห้าเซนติเมตรคือสูงกว่าดาเคนเข้าไปอีก และถ้าเกิดเทียบจากร่างกายของเซากับดาเคนนะ คือดาเคนเนี่ยก็เป็นคนสูงเช่นกันถูกไหมแต่ว่าร่างกายดาเคนเนี่ยไม่ได้กำยำเท่ากับเซาเว้ย แต่คือเซานี่คือแบบร่างกายโคตรกำยำอ่ะ และจากการเปิดตัวมาไม่กี่ฉากเราก็น่าจะพอทราบแล้วว่าตัวของเซานะตอนนี้เนี่ยค่อนข้างโมโหเอาเรื่องมาก และเหมือนอารมณ์เขาเนี่ยค่อนข้างรุนแรงซะด้วย คือในอนาคตที่เราได้มีการเห็นกันนะจะเห็นได้ว่าข้อมูลเซาเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยเลยนะ เหมือนบทของเซาเนี่ยจะมีแค่ในอดีต อย่างที่เราทราบกันว่าเซาในตอนนี้เนี่ยเขาต้องการตัวของดาเคนมามาก ส่วนตัวผมมองว่าเซาเนี่ยต้องการดึงคนเก่งเข้ามาเข้าร่วมแก๊ง และฉายาของเซาเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากไมกี้ นั่นก็คือฉายาหนึ่งในสามเทพ และก็ชายที่ไร้เทียมทาน แต่ถ้าเกิดให้ผมเทียบกันนะ ผมมองว่าเซาเนี่ยค่อนข้างถึกกว่าไมกี้แน่นอน เพราะถ้าเกิดดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยเหมือนไมกี้เนี่ยจะแลคล่องกว่าเซาแน่ คือเซามันตัวใหญ่ถูกไหมคนตัวใหญ่เนี่ยก็ต้องอึดแต่ว่าเคลื่อนไหวช้าไง ส่วนไมกี้เนี่ยจะเป็นคนพวกตัวเล็ก โจมตีเร็วโจมตีแรง ซึ่งเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึกเท่ากับเซา อย่างที่เราเห็นการจับมังงะตอนล่าสุดนั่นก็คือเซาเนี่ยตอนมีคนรุมเขาเนี่ยถึง สาม คนเลยนะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า สาม คนนี้เนี่ยเอาเซาลงหรือเปล่ายังไม่ทราบเลย และต่อมาคือพี่น้องไฮทานิรันและลินโด ไอ้สองคนนี้นี่คือค่อนข้าง mass มากนะฮะในโลกโซเชียล แต่ความจริงแล้วคือแม่งยังโหดเหี้ยมอะประวัติพี่น้องไฮทานิเนี่ยเขาทั้งคู่เนี่ยเคยอยู่แก๊งเทนจิกุมาก่อน แต่เมื่อเทนจิกุได้มีการล่มสลายไปเนี่ยเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้เข้าร่วมแก๊งโรคุระทันใด ซึ่งในอนาคตทั้งรันและลินโดเนี่ยเขาทั้งคู่เนี่ยเป็นสมาชิกของแก๊งบอลเทนแก๊งของไมกี้อีกด้วย และต่อมาคือคันจิ คันจิเนี่ยเป็นสมาชิกเก่าของเทนจิกุ เมื่อแก๊งได้มีการล่มสลายไปเนี่ยคันจิก็ได้มาเข้าร่วมกับโรคุระ และในอนาคตคันจิเนี่ยจะอยู่แก๊งเดียวกับไมกี้นั่นก็คือแก๊งบอลเทน คนต่อมาคือคาคุโจ หรือบางคนจะเรียกเขาว่าคาคุจัง คาคุนะตอนนี้เนี่ยคือเก่งรองมาจากเซา ส่วนตัวมองว่าเซาเนี่ยคงไปชักชวนคาคุเนี่ยเข้าร่วมแก๊งก็น่าจะเหมือนกับที่เซาเนี่ยต้องการดึงดาเคนเข้ามาเข้าร่วมแก๊งอะเพราะตัวของคาคุเนี่ยคือสมาชิกเก่าของเทนจิกุ ซึ่งในตอนนั้นตัวของคาคุเนี่ยค่อนข้างเก่งเอาเรื่องเลย ถึงขนาดที่ว่าสามารถโค่นสไมลี่ได้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะ สไมลี่นะตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะ bug mode เป็นเหมือนกับโจ๊กเกอร์ของโตเกียวมันจิอะแต่คาคุแม่งก็ยังเอาลง ฝีมือคาคุเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องมาก เพราะว่าตัวเขาในฐานะโรคุระเนี่ยเขาก็ได้เป็นที่นั่งอันดับหนึ่งในอนาคตเนี่ยคาคุก็ยังคงอยู่ตัวเขาเนี่ยคือหนึ่งในสมาชิกของแก๊งบอลเทนตำแหน่งเขาเนี่ยคือหมายเลขสามรองจากซันสึแค่อันดับของคาคุนะจากบอลเทนและเทนจิกุเนี่ยก็น่าจะทราบแล้วว่าคาคุนะตอนนี้เนี่ยคือเก่งจริง ซึ่งผมเนี่ยไม่กล้าฟันธงว่าคาคุกับดาเคนเนี่ยใครเก่งกว่ากัน และสมาชิกคนต่อมานั่นก็คือชิออน ตัวของชิออนเนี่ยคือสมาชิกเก่าของเทนจิกุ แต่ในอนาคตเนี่ยเขาไม่ได้อยู่แก๊งเดียวกับบอลเทนนะ บทบาทแต่ละอย่างของชิออนเนี่ยค่อนข้างเลือนมาก ส่วนตัวมองว่าเขาเนี่ยคือตัวประกอบ และต่อมาคือสมาชิกของแก๊งบามันเริ่มจากคนแรกนั่นก็คือผู้นำของแก๊งบามันคาวารางิเซนจูหรือชื่อจริงคืออาคาชิเซนจู ตัวของเซนจูเนี่ยคือผู้นำที่ค่อนข้างแตกต่างจากผู้นำคนอื่นมาก เพราะว่าเขาเนี่ยคือหนึ่งในสามเทพ แต่ว่าเขาเนี่ยกลับเป็นผู้หญิง ซึ่งเขาเนี่ยมีพี่ชายสองคน คนแรกเลยคือซันสึส่วนคนโตสุดก็คือทาเคโอมิ คือเซนจูเนี่ยถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นผู้นำก็จริงนะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้จิตใจเหมือนกับค่อนข้างดำมืดขนาดนั้นนะ เพราะว่าถึงแม้แก๊งของบามันเนี่ยจะมีการโตขึ้นก็จริง ซึ่งธุรกิจต่างๆเนี่ยจะมีการเกิดขึ้นตามมา และธุรกิจนี่แหละคือธุรกิจด้านมืด เซนจูเนี่ยไม่ค่อยพอใจหรอก แต่กลับกันถ้าเกิดบามันเนี่ยไม่มีธุรกิจรายได้ของบามันเนี่ยก็จะหายไป ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นค่าชุด ค่าการกิน ค่าส่วนกลางหรือค่าอื่นเนี่ยของบามันก็จะขาดหายไป ฉะนั้นแล้วธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น และต้องบอกเลยว่าในตอนแรกเนี่ยที่เซนจูได้มีการปรากฏตัวมา ผมบอกเลยว่าใครจะไปคิดว่าเป็นผู้หญิง เพราะในตอนแรกคือใส่ชุดมาถือร่มอย่างเท่เลยนะฮะ เป็นผู้ชายแบบตัวบางๆมันก็ไมกี้อะสุดท้ายคือมังงะตอนต่อมาโอ้โห มาในชุดที่แบบ กูละอึ้งไปเลยหน้าอกนี่คือบัลเลอร์มึงรัดอกได้ยังไงวะเนี่ยและที่น่าทึ่งกว่านั้นคือเซนจูเนี่ยคือผู้นำณปัจจุบันของสมาชิกเก่าของแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นแรกและแก๊งบามันเนี่ยไม่ได้เป็นแก๊งแบบเลวร้ายนะคือตัวของเซนจูเนี่ยไม่ใช่คนชั่วฉะนั้นแล้วแก๊งบามันเนี่ยจึงไม่ได้มีการพกอาวุธในการจะฆ่าใครตายสุดยอดเลยคนนี้แหละแฟนพระเอกซึ่งในอนาคตเนี่ยตัวของเซนจูเนี่ยต้องตายนะแต่เซนจูกลับไม่ตายกลับกลายเป็นดาเคนตายแทนตัวของพระเอกนี่คือยิ้มเลยนะฮะเสียสละเพื่อแลกกับหมีและสามคนต่อมาเนี่ยจะเป็นสมาชิกของแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นแรกคนแรกคือทาเคโอมิอาคาชิคนต่อมาคือเบงเคและอีกคนนึงคือวากาสะหรือว่าวากาสามคนนี้เนี่ยคือสมาชิกเก่าของแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นแรกอย่างทาเคโอมินะตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นรองผู้บัญชาการของบามันนั่นก็คือเป็นรองจากเซนจูนั่นแหละส่วนเบงเคกับวากาเนี่ยเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้บริหารสมัยที่เบงเคแบล็กดราก้อนเนี่ยตัวเขาได้รับฉายาว่าหน่วยในการป้องกันส่วนวากานั้นคือหน่วยจู่โจมพิเศษแค่ชื่อหน่วยก็บอกแล้วนะว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นสายไหนวากาสายโจมตีเบงเคนั้นก็สายแทงนะฮะตามชื่อหน่วยเลยนะตอนนี้เขาสามคนเนี่ยกำลังร่วมมือกันในการจัดการเซาซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาทั้งสามคนเนี่ยจะสามารถโค่นเซาลงได้หรือไม่และสมาชิกอีกสองคนนั่นก็คือดาเคนกับดาเคมิจิตัวของดาเคนเนี่ยเป็นอดีตของรองผู้บัญชาการโตเกียวมาจิไคฝีมือดาเคนเนี่ยบอกเลยว่าโคตรของจริงคือเก่งสุดๆอ่ะและคนต่อมาคือดาเคมิจิพระเอกของเรานั่นเองตัวของพระเอกเนี่ยคือไม่ได้เน้นเก่งนะต่อสู้ไม่เก่งแต่เหมือนกับเป็นสายเน้นพลังเวทอะพลังในการย้อนอดีตพลังในการมองเห็นอนาคตแค่นี้ก็ว่าโกงนะแต่ให้ตายเถอะพระเอกของเราเนี่ยแม่งคือสายแท้งในบรรดาสายแท้งอีกทีนึงอะคือโดนต่อยเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ล้มตำแหน่งทั้งหมดของพระเอกเริ่มจากหัวหน้าหน่วยหนึ่งของโตเกียวมันจิไคหัวหน้าแก๊งแบ็กดราก้อนรุ่นที่สิบเอ็ดและปัจจุบันนั่นคือแก๊งโตมันซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นการสรุปทั้งสามแก๊งแบบย่อๆนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางข้อมูลเนี่ยอาจจะกระทัดรัดไปนิดนึงถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยกับผมก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ